สวัสดีครับ ผมนายชนาวีร์ สงวนสุข
ผมนายสุเที่ยงโตครับ วันนี้เรามาต่อวงทดลองต่อวงจรควบคุมมอเตอร์1เฟส2โหมดครับ ด้วยสวิตช์2ตัวสวิตช์ตัวเดียวครับ อุปกรณ์ที่เราใช้มี lamp 4ตัว สีเขียว 2 ตัว สีแดง 1 ตัว สีเหลือง 1 ตัว สวิตช์โหมด 1 ตัว สวิตช์แบบ NC NO สีแดง 1 ตัว สีเขียว 1 ตัว แล้วก็ Emergency ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้อีกมี circuit breaker แบบ3 pole และ1 pole อย่างละ 1 ตัว circuit break เอ้ย magnetic connector 2ตัว
Power supply
switching power supply 1ตัว overload 2ตัวทำรีเลย์แบบไฟฟ้าแบบ5 ตัวแล้วก็
ห้าตัว
terminal ครับ แล้วก็มอเตอร์2ตัวครับ
โอเค
และการทำงานของวงจรครับ เมื่อเปิด circuit breaker แบบ3 pole จะเป็นการจ่ายกระแสไฟแบบ AC เพื่อให้วงจรกำลังทำงานครับ ส่วนแบบ2 pole จะเป็นการ กระจายกระแสไฟฟ้า และแปลงจากกระแสไฟฟ้า AC เป็น DC เพื่อกระจายกระแสไฟฟ้าควบคุมวงจร ควบคุมครับ
ครับ
เมื่อกดสวิตช์เอ้ย
อันนวนิกบอก
เมื่อกดสวิตช์ ครั้งแรก มอเตอร์ตัวที่หนึ่งจะติด เมื่อกดมอเตอร์ครั้งที่สองมอเตอร์ที่สองจะติด และเกิดกดครั้งที่สามมอเตอร์ที่หนึ่งจะกลับมาติดเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นการต่อไปเป็นการ กดแบบ manual ครับ กดค้างจะทำให้มอเตอร์หนึ่งติด เมื่อปล่อยมอเตอร์หนึ่งจะดับ เมื่อกดค้างมอเตอร์ตัวที่สองจะติด เมื่อกดปล่อย มอเตอร์ที่สองจะดับครับ
รองเท้ากันไฟ
Emergency เมื่อกดไปปุ่ม
อันนี้พ่อคุณได้มาจาก
ทุกปุ่มจะไม่สามารถกดได้
กันไฟฟ้า
ลาก overload
ฮะ
Overload เมื่อมีการช็อตหรือลัดวงจรเกิดขึ้น overload จะตัดการทำงาน และจะมีไฟขึ้นครับ เป็นอย่างนี้ทั้งสองตัวครับ
แล้วพื้นที่ข้างหน้านั่นของใคร
ทั้งหมดแค่นี้มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ก็กูเข้าลงเข้า
มันซูม